กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขทางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเป็นสูตรหวยคำนวณของพระอาจารย์46เนาะครับเนาะตามที่พ่อเที่ยงเดินทางไปถ่ายทำเป็นคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกะ16 17งวดครับผมที่ยังบ่ได้พลาดเลยครับท่านผู้ชมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปเบิ่งไปชมนำกันว่างวดนี้พระอาจารย์เด่นตัวใดร่องตัวใดเนาะลองมาเปรียบเทียบเบิ่งกับสูตรหวยจากสำนักต่างๆครับผมว่าตัวเลขที่เลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นเลขเด็ดนี่จะเป็นตัวเดียวกันกันบ่ครับผมฉะนั้นแล้วเราก็ลองไปติดตามไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับจากแอดมินของเฮาอยู่ทั้งฝ่ายกาฬสินธุ์ครับผมลองไปเบิ่งไปชมนำกันครับว่าจะได้ตัวใดเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องไปครับผม
เบิ่งนะคะสำหรับงวดนี้นะคะเด่น602บ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น
602 เลขเด่นนะคะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้ชุดที่17งวดไม่เคยผิด
อืมแต่งวด
17 งวดมาแล้วนี่คือเขาเบิดเขางวดนี้สิเป็นงวดที่ 18นะคะท่านผู้ชมสำหรับ2ตัวบนนะคะใช่ไหม2ตัวบน56
18
66
บอกว่าแยกให้ซื่อๆแต่ว่าผู้ใดมักเต็มชุดก็มันออกมันหัน
อ๋อค่ะพระอาจารย์แยกให้นะคะท่านผู้ชม
อืม เพิ่นแยกให้เรียบร้อยจับตัวให้
ก็จะมีเลขบนกับล่าง เลขบนกับเลขล่างบนกับล่างอันนี้คือบนกับล่างนี่คือเป็นชุดนี้นะคะ
มัน
56 66 76
ว่ามันเด่นบ่คือกันมันเด่นบ่
26 58 68 78 28 50 60 70แล้วก็20นะคะท่านผู้ชมวันนี้พระอาจารย์เพิ่นเน้นบนนะคะบนนี่จะมี68 58แล้วก็28นะคะ68 58 28ชุดกันนี่สิมี60กับ26อันนี้เป็นตัวกันนะคะท่านผู้ชมเน้นนะคะเน้นบนนะคะเน้นบนนี่68 58 28โอ้แสดงว่านี่แหละ3ชุดเพิ่นให้เน้นนี่อันนี้นะคะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมที่เพิ่นให้มาเดี๋ยวจะคูณ12บ่ค่ะ2 4 6
12คู่เบิ้ลกับหนึ่ง
12 12คู่นะคะ12คู่นี่สิเป็นบนกับล่างถ้าบนนี่เพิ่นสิเน้นให้ก็คือมี3คู่นะคะ68 58 28ชุดกันก็จะมี60แล้วก็26นะคะท่านผู้ชมส่วนเลขล่างได้บัดนี้ล่างนะคะเด่นล่างจะมีเลข3กับเลข กับหาเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เด่นล่างจะเป็น3กับ5นะคะท่านผู้ชม ล่างนี่สิมาเน้นหา6หา8แล้วก็หา0 6 หา8แล้วก็หา0ชุดกันนี่สิมี32กับ36 32กับ36นะคะท่านผู้ชม เอาอันงวดนี้นะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะเป็นงวดที่18นะคะที่เป็นตัวเลขแนวทางนะคะที่เอามาฝากแฟนคลับแฟนช่องเนาะ ถ้าผู้ใดโชคดีนะคะอยากร่วมทำบุญนะคะก็ตามเลขที่บัญชีนี้นะคะท่านผู้ชมธนาคารกรุงไทยนะคะ 404 073 9973 404 073 9973นะคะธนาคารกรุงไทยนะคะท่านผู้ชม
ยามไปซื้อลอตเตอรี่ก็ติด3 กับ5นั่นไว้
เลข 3 5 นั่นน่ะ3 5งวดว่ายานนี่ก็หนักอยู่
ไปซื้อลอตเตอรี่ต้องติด3กับหาไว้มันบ่ค่ะ
3 3กับ 5 เนาะค่ะ
แม่น เลขเด่นมันน่ะ
ค่ะท่านผู้ชม3กับ5นะคะเพิ่นว่าให้ติดไว้แหน่จักหน่อยเด้อ มันหลายอยู่ล่ะ
3 กับหาให้ติดไว้
ค่ะ
เดี๋ยวเลขล่างมัน
อ๋อ
เอาให้เข้าเจ้าเขียนยับไปผลให้เขาเขียน
ล่างละเขาเต็ม ค่ะ
อยากไปรีปิดซะก่อน
นะ
บ่
เอ้า
ได้แล้ว
บ่เขียนเลย
แล้วสิหลอกแล้วสิหลอก
เพราะว่าเจ๊ตังเราเว้าแล้ว
เขียนเลยพระอาจารย์เล่าสิไป
เราจัง
อืมอย่าง
ธุระยัน
อันนั้นเราสิ
พระอาจารย์เป็น
ยับยาก
ไปธุระอยู่ อันพวกอันนั้นก็เฮาก็ไปเว้าเอาก็ได้ดอก เจ้านั้นจะเขียนงามไหลมันอาจารย์เราสิไปธุระ
แม่นเขียนล้วนๆมันเขียนงามเนาะ
เราเขียนงามโพดมันดน มันดนลาวนั้นเราสิไปธุระ
ให้ฟ้า มันเครื่อง
บ่งามนะเขียนพออ่านออกนี่แหละ
โอ้อันเขียนอย่างนั้น
เอาฟ้าปิดปากกาค่ะ
602
เน้นร่วมมันเอิ้น
ครับ
เน้นบนล่าง
โอ้ ร่วมบ่ครับอาจารย์
อันนั้น
เด่น
ชุดนั่นน่ะเป็นรวม
รวม บนล่าง
บนล่างน่ะเพิ่นแยกให้ต่างหากงวดนี้เพิ่นแยกให้
602
บ่มีพลาดจักเที่ย3ตัวนั่น
ครับ
แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
เล่า
แม่นเน้น 3 ตัวนั่นบ่พลาดจักเที่ย
เว้าคักอะไรเรามางวดก่อนเราก็ว่าบ่พลาดแล้วว่ะ
ค่ะ
อันเล่น3ตัวมันต้องมาแหละตัวใดตัวหนึ่งอยู่ภายใน3ตัวอยู่หั่นน่ะ
นี่บอกค่ะ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เด่นร่วมเนาะ บนล่าง
ค่ะ
ชุด17งวดไม่เคยผิด
เด่นหวดนี่ว่าต่อไป
อืม
6กับ0กับ2
ครับ
ค่ะ
เบิ่งมีฝาปิดเอามานะไม่ฝาปิด
ชุด 17 งวดไม่เคยผิด
ใช่แล้วไม่ปิดฝา อันนี้จะเป็นงวดที่18เนาะค่ะ
แม่น17งวดผ่านมาแล้ว
อืม
ปกติมันมีสองสูตรเนาะอาจารย์
18 แม่น
ที่เฮาเว้ากันแต่ก่อนนะให้อัน
แม่นเห็นบ่ฮอดก่อนมันนี่งวดฮอดเดือน18มันก็เข้าล่างบนเอานั่น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ศูนย์นั้นบ่ลงให้ซื่อ
อ๋อ แต่สูตรนี้ก็โอเคนะอาจารย์เนาะ
แม่น
ตอนมากับอัน
มันสิหลายนะลงสองสูตร
บุญธรรมค่ะแม่นค่ะ
56 58
บ่ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก็เฮาก็เพิ่นก็คัดมาโหลดมันนั่นน่ะ
50
อืม
มันเด็ดๆแล้ว
เออ
มี12ชุด56
12ชุดก็จริงอยู่แต่พระอาจารย์คัดให้เน้นๆอันบน3ชุดล่าง 3ชุด
58
นั่นนะ
50
ก็ถือว่าบ่หลายดอก บ่หลายหาง
66 68 60
ที่จริงขอแต่ว่ามันเข้านี่12สูตรมันบ่หลายเด้ซั่นคนกล้าลงทุน
ครับแม่นอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อีหลีมันเฮาก็คิดว่าสถิติมันมาดีนี่มันต้องเดินดีแล้วเลขมันบ่
เวลาเพิ่งบน
ค่ะ
0
ค่ะ
เฮา
สถิติมันบ่เคยพลาด
กล้าลงทุนเนี่ย 4,000 กว่านี่
ค่ะ
แต่ละร้อยนี่มันก็ รวมแล้ว
ได้กำไรอยู่ได้ว่าติ
โอ้ย ซื้อใน
76 78
ปานพ่อหนอมมา
ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่มันบ่เข้าหลังมันก็เข้าบนอยู่ซั่นนะมันก็ทันได้ว่าสิเกียรติเที่ย
ค่ะ
70
17งวดนี่
อันซ่าว่า อยากกัน นั่นนี่จะเขียนให้เบิ่งบ่นี้เขียนเป็นมาแต่ละงวด
24
อื
แต่ละงวดว่ามันเข้ามาเนี่ย
ม
ไล่เบิ่งบ่ค่ะ
ค่ะเออเอ็ดอัน
28
สรุปนะบอกสรุปมาละเอียด
แต่ว่าสูตรมันให้คนบ่ได้แม่นบ่ล่ะจนเฮาสิเฮ็ดมาได้เป็นสูตรเนาะ
ครับ
โอ้บอกค่ะอาจารย์
บ่เอาดอกค่ะพระอาจารย์เอาไว้นี่แหละให้มันให้
26 28
เฮาสิไปโชว์สูตรบ่ได้จังซั่นน่ะ
พระอาจารย์เป็นคนพิจารณา
อุ๊ย
คันโซ่สูตรมันก็ คือว่าล่ะเนาะ
มันเป็นเลขสูตรเนาะ
70เหรอครับตัวที่ขายเนี่ย26 28 20
แม่น20
20นะครับ
20
26
คือว่าง่ายลงก่อนหมู่เลยบ่ต้องไปได้ว่าไปคัดลอกผู้ใดมาเลยนะบ่ทันลงเฮา
ครับ
ค่ะ
ที่แรกว่าสิมาแต่มื้อเลขออกพุ่นอันหลังวันที่ 17 ว่าสิมาแต่วันที่ 17
ลง ไปหลอกผู้ใดเลยมีแต่คนมาหลอก
แม่น
มา
เฮา
อันนี้คือเป็นเลขอาจารย์โดยตรงเลยนะคะท่านผู้ชมบ่แม่นเลขอัน
บ่ทัน
เด่นล่าง 35
ผู้นั้นผู้นี้อัน
ออกมา
สำนักนั้น
ก็คือเขียนได้เลยนี่ออกมาลงเลยก็ได้เด้นี่
ไปถ่ายพุ่นมันจังเห็น
เห็นลาว
ครับ
ค่ะ
มันเป็นสูตรตายตัวมันน่ะ
ไม่เห็นลาว อ้าว
อ๋อ เออซั่น
เฮ็ดเลขนี่บ่อ๋อค่ะท่านผู้ชม
อืม
เด่นล่าง
คะ บุญธรรมนำโชคก็กำลังอัน
35เนาะ
เขียนอยู่ค่ะอ๋อ
เดี๋ยวว่า
เด่นล่าง3 กับ5
บ่เห็น ตาบ่เห็น
เวลาเขียน
เดี๋ยว เน้น
ก็เขียนผิดได้ละเออ
56 58 50เน้น 56 อาจารย์เป็น
เขาสิว่าเด่นหมดเนาะ
อันเจ๊ตังเข้าใจว่าพระอาจารย์จับให้ก็จริงอยู่ค่ะ
ถ้าคนเนี่ย
แต่ว่าหากอย่าลืมเหลือบเบิ่งที่ว่าเพิ่นว่าเด่นสามตัวนี้คือตัวหยัง
แม่น บาง แม่น
เฮาต้องพิจารณาตัวที่เพิ่นว่าจับคู่อาจจะ
เลขที่บัญชี
อาจจะจับพลาดจังซี่นะ
พลิกแพลงมาดึงมาตัวนี้ พระอาจารย์ก็คือเป็นความชอบของพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะอันนี้เนาะจับมาให้
แต่เด่นมัน บอกง่ายๆมัน 80% เนาะเลขเด่นมันโอกาส
ค่ะ
อ๋อ
มันสิมีโอกาสเข้าสูงกว่าเฮาจับคู่ได้จับคู่นี่บางครั้งเฮาก็อาจสิจับพลาดจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเลขมัน100กว่าคู่เนาะ
อืม
ที่แน่ๆคือเฮาเน้นเลขเด่นบอกง่ายๆซะพระอาจารย์หมายความว่าจังซั่นเนาะค่ะเนาะ
แม่นเขาความหมายของเขาจะเลขเด่นนี่คือบ่แม่นว่าเขียนเฮ็ดขึ้นมานั่นเด้บางคนก็อาจสิ
973
มักอาจสิไปจับเองจังซี่ก็ได้นะบ่มัก65ก็สิใส่ 6อื่นไปจังซี่นะ61ไปจังซี่เพราะว่า1อยู่ในชุด12มันบ่มีว่า
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เข้าใจว่าเลขเด่นที่พระอาจารย์ให้มานี่
0 จังซี่อาจสิ02ไปจังซี่04ไปจังซี่แต่มันในนี่มันบ่มี 4น่ะในชุด 17
ค่ะ 602 นี่คือมาแน่นอนเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
มันบ่พลาดในแนว3ตัวนี่มันต้องมาแหละตัวใดตัวหนึ่งอยู่หั่น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
หาเทียนมานำกันพุ่นแหล้ว
ค่ะ
ที่พระอาจารย์จับให้3ชุดก็จริงอยู่แต่ว่ามาเบิ่งตัวนี้เธอเฮาอยากเพิ่มอยากหยังก็คือให้ดูในเลขเด่นตัวนี้เอามาจับคู่
ไปย้อนเบิ่งในอันคลิปที่ลงก็ได้ตัวเลขเด่นมันสิบ่ค่อยพลาดเลยเด้
เนาะค่ะเนาะ
ครับย้อนเบิ่งคลิปเก่าแม่นบ่ครับ
อืม
แม่นมันบ่พลาดอยู่แล้ว
เออแล้วเนาะ หมายแง่ๆคือเจ้าเว้าหั่นนะอืม้
นี่ไหน โอ
ของอาจารย์เราก็มีหว่าเห็นว่าเราเห็นเบิ่ง
โอ้ถ้าเพิ่นอยากเห็นซื่อๆลืมถ่ายรูปไปให้เพิ่นเบิ่งนะ
เออ เออ เป็นจั่งใดล่ะว่าซุเฮาเห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้ว พระอาจารย์ได้เฮ็ดเอา <laughs>
อืมธรรมดาแล้วเรามีหดใหม่ก็ได้อาจารย์บ่แม่นไหม เอาแง่ๆ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินก็ได้เดินทางมาหาพระอาจารย์ 46 นะคะท่านผู้ชมซึ่งงวดที่แล้วนะคะของพระอาจารย์ก็เขา14เต็มๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ได้เขามาติดตามรับชมนะคะงวดที่แล้วก็คงจะรู้ดีนะคะว่าตัวเลขของพระอาจารย์นะคะของเพิ่นเขามานะคะ17 งวดแล้วนะคะท่านผู้ชมบ่เคยหลุดเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้จะเป็นงวดที่18นะคะ
ครับท่านผู้ชมตัวเลขกาหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะถูกอกถูกใจกันบ่หลายกันหน่อยเนาะครับเนาะนี่ก็เป็นสูตรหวยคำนวณของอาจารย์46ครับผม ก็อย่างที่แอดมินเฮาได้เขียนในเบื้องละครับผมเป็นตัวเลข สูตรหวยคำนวณเป็นบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขจับคู่เนาะแต่ว่าท่านใดชื่นชอบก็ เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมมักชุดใดคู่ใดก็เอาสมุดปากกามาจดไว้เนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้ดูอย่างมีสติให้ดูอย่างมีสติครับผม สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ขาดบ่ได้ก็คือกดกระดิ่งครับผมเพื่อว่าพอเที่ยงลงคลิปไปท่านผู้ชมก็จะเห็นตัวเลขเด็ดๆก่อนคนอื่น ก็สุดท้ายนี่พระเจ้าจะขอตัวลาไปก่อนก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ก็ได้ตัวเลขโชคลาภไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความโชคดี ตลอดปีตลอดไปห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงมั่นหมานกันสุขสุขคนไปละครับ